เรามาอยู่กับ Mercedes-Benz E220d W213 รุ่นสปอร์ตนะครับรุ่นปี 2019 นะครับสีขาวสวยๆ แบบนี้นะครับบนท้องตลาดนะครับแทบไม่มีขายเลยนะครับแต่ว่า Car99 ของเรานะครับจัดเข้ามาให้แล้วครับผมลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากครับคันนี้ จัดมาให้แล้วสวยๆหล่อๆแบบนี้สีขาวรถมือเดียวแบบนี้นะครับราคาเพียง 1,290,000 บาทนะครับผมและที่สำคัญครับ Car99 ของเรานะครับมีรับประกันหลังการขายให้นานถึง 2 ปีหรือ 70,000 กิโลนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมรถกันเลย เรามาชมออปชันรอบคันกันนะครับ เริ่มจากไฟหน้าเป็น LED High Performance นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime นะครับ กันชนหน้ามาพร้อมกับ Parking Sensor กะระยะนะครับผม กระจังหน้า 2 ชั้นนะครับ ล้อแม็ก 5 ก้านสวยๆ เดิมๆ โรงงานแบบนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายครับ ไฟท้ายเป็น Full LED นะครับ กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยครับ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับ คอนโซลสีดำนะครับ คุมโทนสุดๆเลยครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะครับดูโฉมก่อน Pre Facelift นะครับ ระบบ Touchpad นะครับ ควบคุมระบบเครื่องเสียงต่างๆ ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ โหมดการขับขี่ Dynamic นะครับ เลือกได้นะครับก็จะเป็น Eco Comfort หรือ Sport นะครับผม ระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับนี่เบาะไฟฟ้า Memory Seat ปรับได้ 3 ระดับนะครับผม มีแอร์หลังมาให้นะครับ มีม่านไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมัน อึดถึกทน แล้วก็เสียงเงียบมากๆครับรุ่นนี้ เรามาชมหัวน็อตฝากระโปรงกันบ้างดีกว่า ไม่เคยมีการถอดนะครับ แก้มนะครับ ซ้ายขวาไม่เคยมีถอดนะ คานหน้าเดิมๆนะครับ mark ต่างๆ จากโรงงานนี่คือมีอยู่ให้ครบทุกจุดเลยนะครับ ลูกค้านะครับไว้ใจได้เลยนะครับที่Car99ของเรานะครับการันตีรถให้ทุกจุดครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมและการันตีเลขไมล์แท้ให้ทุกคันโดยการตรวจ inspection เลยครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ Mercedes-Benz E220d W213 รุ่นสปอร์ตปี 19 สีขาวคันนี้ สวยๆหล่อๆมือเดียวแบบนี้นะครับ เลขไมล์140,000 กิโลนะครับ ขอย้ำราคากันอีกรอบนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นครับผม สนใจออกรถโทร 090-799-9999 ครับผม หรือ add line @car และก็เลข 9 ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ